กระเทียมดองน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมารอชิมกันนะคะ อีกเดือนหนึ่งค่อยมาเปิดตำส้มตำกันนะคะ ดองไม่เยอะหรอกไม่มีใครกินกับยายหรอก ดองแค่นิดหน่อย สัก ครึ่ง ห่ามึงเอ้ยนี่ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆยายจะพา FC มาขุดกระเทียม ไปดองนะคะ ไปดองไว้ตำส้มตำไปดองไว้กิน ยายจะหาต้นแบบว่า หัวไม่ใหญ่ต้นไม่ใหญ่ มันเริ่มแก่แล้วแหละ มันเริ่มจะได้ขุดไป ไว้แล้ว ลองดู <laughs> ช่องยายไม่ได้ช่องแจกสูตรนะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากรู้สูตรก็ไปหาดูเอาตาม YouTube ช่องยายเน้นแบบว่า ถ่ายทอดชีวิตประจำวัน ให้ดูเนาะบางคนดูคลิปยายก็ อาจจะบอกคุยอยู่นั่นแหละขุดอยู่นั่นเลย อะไรเงี้ยนะ <laughs> ไม่ดองสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆแต่ยายบอกแล้วว่า ยายไม่ได้เก่งเรื่องการทำอาหาร เนาะ ยายไม่ได้แจกสูตรแต่ว่า เป็นช่องที่ว่า ถ่ายทอดชีวิตการเป็นอยู่แบบพอเพียงในชนบทในต่างแดน ชีวิตประจำวันหัวนี่หัวใหญ่ ไม่พูดมากเดี๋ยวหงายท้องเพื่อนๆ <laughs> ขอไม่พูดมากดีกว่าเดี๋ยวมันหงายท้อง <laughs> ถือกล้องอันหนึ่งถือกล้องอันหนึ่งขุดอันหนึ่ง หงายท้องอีกสวยเลยเอาแบบนี้ดีกว่าเอาทำไมมันมีแต่หัวใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆอยากได้หัวเล็กๆไม่อยากได้หัวใหญ่ๆเดี๋ยวหาขุดหัวเล็กๆก่อนเด้อ โอ้ยอันนี้มันจะแก่แล้วอ่ะ มันมีแต่หัวเบิ่มเบิ่มเลย เน้นการใช้ชีวิตแบบพอเพียงการใช้ชีวิตประจำวันของยายนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งเอา <laughs> ค่อยไปตกแต่งเอา หาขุดเอาหัวเล็กๆไม่มีอ่ะ มีแต่หัวเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะเพื่อนๆ มันแก่หมดแล้วนี่ ต้นมันนิ่มแล้วอ่ะ ว่าจะพาทำงานในสวนตอนนี้แดดมันร้อนเดี๋ยว เอากระเทียมไปดองก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำงานสวนกัน เบิ่มเบิ่มเลย นี่ <laughs> เอาไป ดองไม่เยอะหรอก ไม่มีใครกินกับยายหรอก ดองแค่นิดหน่อย สักครึ่ง ห่ามึงเอ้ย นี่กูว่าแล้ว <laughs> มันไม่ใช่กระเทียมนี่มันไอเนี่ย ไม่มีใครเห็นหรอก เกือบ กระเทียมมันไม่ไอ้นั่นหรอก มันไม่เป็นไรหรอกกระเทียม อุ้ย หัว ดูเพื่อนๆ โอ้ย จะขาด พอแล้วมั้งนี่ ได้เยอะเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ นี่นะคะ แม่ยายขอลอกๆ ก่อน เดี๋ยวค่อยไป โอ้ย ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งเอาในบ้านต่อ อันนี้เอาแบบ มันแก่ไปนิดนึงนะเพื่อนๆ ทำไม่ทัน จริงๆ ต้องเอาตอนเขาอ่อนกว่านี้นิดนึง แต่ก็ใช้ได้อยู่ นี่ เดี๋ยวค่อยไปทำต่อในบ้าน นี่ เห็นไหม อากาศร้อนๆ เราก็มาทำอันนี้ก่อน เดี๋ยวทำอากาศเย็นๆ เราก็ไปเข้าสวนต่อ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะ สัก 3 ทุ่มก็ไป 5 โมง 6 โมงก็ไปทำต่อ ตอนนี้เราก็หางานแบบนี้แบบนี้มาทำก่อน <laughs> ดองไว้แค่พอกินคนเดียวแหละเพื่อนๆ อย่างที่เราให้ฟังเมื่อกี้เด้อ <laughs> คลิปยายไม่ได้คลิปแจกสูตรนะคะเพื่อนๆ เพราะยายไม่มีสูตร ยายก็ดูตามเขามาเหมือนกันเลยทุกอย่างเลยเนาะ มาได้แล้วเพื่อนๆหอมหอมหอมกระเทียม นี่นะคะโอ้ยร่วง <laughs> เนาะเอาไปดองแค่นิดๆหน่อยๆแค่พอกินไปเดี๋ยวยายจะพาไปดองก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยออกมาทำสวนใหม่ หัวเบิ่มเริ่มเบิ่มเริ่มเลยยายไม่แกะออกมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปล้างไปดึงออกอีกเนาะ หอม <laughs> ไป เนี่ยนะคะทีนี้เรามาทำ น้ำดองกันนะคะเพื่อนๆอันนี้คือน้ำนะคะ ดองมันก็ใส่แบบว่าคล้ายๆที่ยายดองผักนั่นแหละเนาะ อันนี้น้ำนะคะ น้ำ800 มิลลิลิตรนะคะ800 มิลลิลิตร น้ำตาลยายใส่น้ำตาล3 ขีดนะคะ น้ำตาลทรายแดง ผสมขาวไปหน่อย เกลือ2 ช้อนโต๊ะ ยายก็มีสูตรเขามีเยอะแยะนะเพื่อนๆ <laughs> อย่าเอาตามสูตรยายเลย สูตรคนที่เขาดองมีเยอะ เกลือ เนาะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ250 มิลลิลิตรนะคะน้ำส้มสายชู ใส่เข้าไปนี่ แล้วก็ต้มให้เดือด ใส่น้ำตาลทรายแดงสีมันจะได้แดงๆไงกระเทียมดองเนาะ ดองไว้ตำส้มตำ เดือดแล้วนะคะก็ปิดไฟให้มันเย็นเนาะมาทีนี้เราก็มาทำการ ล้างกระเทียมของเราปอกกระเทียมของเรานะคะ มาทีนี้เราก็มาทำความสะอาดกัน อันนี้แล้วแต่เรานะจะเอาไว้สั้นไว้ยาวก็เรื่องของเราเด้อ เมื่อกี้ยายไม่ลอกออกหมดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำมันจะสกปรกเนาะ นี่ นี่เห็นไหม ก็เอาไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะ ไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำ เป็นยายมือด่างไปซะแล้วยายต๊ะ <laughs> ทำงานอย่างนี้ไม่ได้สนใจพอไปดูคลิปตัวเองเฮ้ยมือมันด่างนี่นะ <laughs> เป็นยายมือด่างไปซะแล้ว นี่นะคะได้แล้วทีนี้เรารอให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาใส่ขวดแล้วค่อยไปดองกันเนาะ มาเพื่อนๆทีนี้ก็เรามาเอากระเทียมใส่โหลกันนะคะ โอ้ยจะใส่ได้กี่หัวเนี่ย โอ้มันไม่มีโหลใหญ่ๆเนาะต้องฉีกแล้วมั้งเนี่ยเพื่อนๆยายจะเอาโหลใหญ่มาใส่ก็แบบยังไงอะ เวลาเรากินทีละนิดทีละนิดอะเนาะเพื่อนๆก็เลยเอาโหลนี่มา ขอแบ่งได้ไหมอะ จะเอาโหลใหญ่มาใส่มันแบบ เรากินทีละนิด แบ่งอย่างนี้ดีกว่า ใส่ลงไป ใส่ลงไปเดี๋ยวก่อนนะ นี่นะคะเพื่อนๆได้3 ขวดพอดีเด๊ะเลย ไม่รู้ว่าน้ำ <laughs> พอหรือเปล่าเดี๋ยวมาใส่ดูกันเนาะ น้ำไม่น่าจะพอเพื่อนๆนี่ใส่น้ำผึ้งไปหน่อยนึงนะคะน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตใหญ่ ใส่ไปนิดนึง กระเทียมดองน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งดอกฟันสิงโตนี่นะคะ ได้แล้ว ดูก่อนนะใส่อีกขวดหนึ่งก่อน นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆเนาะ ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ ยังไม่รู้ว่าประมาณสักเดือนหนึ่งหรือเท่าไหร่อันนี้มันไม่เต็มหน้ายายน่าจะตวงน้ำขาดเนาะถ้ายายตวงน้ำพอดีมันก็อาจจะพอดียายเลยเอากระเทียมออกหน่อยเนาะ กระเทียมดองน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมารอชิมกันนะคะ อีกเดือนหนึ่งค่อยมาเปิดตำส้มตำกันนะคะ อันนี้ยายเอากระเทียมออกเพราะว่ามันไม่นะ เนาะเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วดองอะไรมากมายเอาไว้ยำเอาไว้ตำส้มตำเอาไว้ทำอะไรก็ได้เนาะ นี่ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะอันนี้น้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโตนะคะไปหาดูคลิปเก่าๆที่ยายทำนะคะ